เทคนิค100ล้าน by engoo
ผมศิริวัฒน์ชัชวาลครับรองประธานกลุ่มธุรกิจใหม่เซ็นคอร์ปอเรชั่นกรุ๊ปครับดูแลในส่วนของกลุ่มอาหารไทยนะครับยอดขายปีนี้น่าจะจบที่ 1,200 ล้านในทุกแบรนด์ในเครืออาหารไทยนะครับปัจจุบันเรามีทั้งหมด 127 สาขาใน 3 ประเทศ ปัจจุบันตำมั่วนะครับเราคงคอนเซปต์อาหารรสจัดถนัดเรื่องตำสิ่งที่เราคงไว้ก็คือรสชาติความเป็นไทยนอกจากความรู้ความสามารถในแง่ของการประกอบอาหารนะครับงานบริการสิ่งที่เราคาดหวังที่จะเห็นพนักงานเราเป็นในอนาคตก็คือในเรื่องของทักษะเรื่องของภาษาเพราะปัจจุบันตำมั่วมีทั้งหมด3สาขาใน3ประเทศและเรามีเป้าหมายที่จะขยายไปทั่วโลกฉะนั้นเรื่องภาษาเราคิดว่าเป็นหัวใจหลักที่จะทำให้ความสำเร็จมันเกิดขึ้นครับ เพื่อตอบรับการขยายสาขาไปต่างประเทศนะครับเราก็ได้ส่งพนักงานไปอบรมในแง่ของ Operation แล้วก็งานบริการแต่สิ่งสำคัญที่สุดที่เราขาดไม่ได้ก็คือการให้พนักงานเรียนภาษานะครับตัวต่อตัวกับ engoo อิงกูเป็นการเรียนการสอนที่เหมาะสมกับพนักงานของเรามากครับเนื่องจากเป็นการเรียนสดตัวต่อตัวกับครูชาวต่างชาติที่มีคุณครูให้เลือกหลายเชื้อชาติทั้งสามารถเลือกพูดคุยเนื้อหาที่สนใจได้เองเลยทำให้พนักงานของเราทุกคนสนุกกับการเรียนพร้อมได้ฝึกฝนและคุ้นชินกับภาษาอังกฤษหลากหลายสำเนียงเวลาเจอลูกค้าต่างชาติก็สามารถฟังและอธิบายเมนูต่างๆได้เป็นอย่างดีและเราจะทำให้อาหารไทยโด่งดังไปทั่วโลกแน่นอนครับ